สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็กลับมาพบกันรายการ TwinToursinUK นะครับผม ก็ EP นี้ผมก็จะเป็นพิธีกรหลักนะครับผมพาไปดูเกมระหว่างเอเวอร์ตันเจอ Chelsea นะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผมพอดีณตอนที่ผมถ่ายนี่คือหลังเกมแล้วนะครับผมเพราะว่าผมมาไม่ทันมาแค่ก่อนเกมแค่ 10 นาทีนะครับผมเพราะว่ารถไฟมี cancel ทำให้ผมมาช้านะครับผมก็เดี๋ยวไปชมกันครับ ก็เนี่ยนะครับผมเป็น program book ระหว่างเอเวอร์ตันปะทะ Chelsea นะครับ เนี่ยนะครับผมบรรยากาศโดยรอบที่เราจะมี เนี่ยนะครับผมแฟรงค์แลมพาร์ดโทมัสทูเคิล เนี่ยนะครับผมก็ที่นั่งข้างๆมานั่งสำรองก็จะมีพลาสติกกั้นนะครับผม
Gordon
เนี่ยครับรถไฟก็สองกันตลอด เนี่ยครับผมทำเดวิดเราตัดมาเกมแรก
The fourth official has indicated there'll be a minimum of 2 minutes additional time.
เนี่ยผมว่าครึ่งหลังนะครับ
Sorry, Chief. Are you okay? Yeah. Charles, yeah. What an interception, like. That was a great interception. Charlie played out and then all guns blazing, didn't he? No.
เนี่ยนะครับผมจอร์จินโญ่ระยะเผาขนเลย เนี่ยนะครับผมก็จะเปลี่ยนตัวฮาคิมซีเยกับพูลิซิชลงมาแล้วนะครับ
Maybe just yellow.
เนี่ยนะครับผมก็จะเปลี่ยนเดเล่อาเล่ลงมาเพื่อฆ่าเวลาทดเจ็บนะครับผมทดไป 7 นาที อีกแล้วนะครับผมผมดูเกมไหนก็ทดนานเสมอ ก็จบไปแล้วนะครับผมระหว่างเกมระหว่างเอเวอร์ตันกับ Chelsea นะครับผมเอเวอร์ตันชนะไป 1-0 ก็ต่อลมหายใจของเขาให้อยู่รอดต่อไปนะครับผม จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมที่เอเวอร์ตันปะทะ Chelsea นะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับผมด้วยความที่ว่าผมมาช้ามาแค่ก่อนเกมเริ่มแค่ 10 นาทีนะครับผมก็เลยไม่ได้เดินรอบๆสนามนะครับผมก็ผลสกอร์ครั้งนี้ก็ทำให้เอเวอร์ตันของ Frank Lampard นะครับผมก็ยังอยู่บนเส้นทางในการลุ้นรอดการตกชั้นนะครับผมก็หวังว่าซูเปอร์แฟรงค์ของผมจะทำได้นะครับผมส่วน Chelsea ทีมรักของผมนะครับผมก็ภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูโคนะครับผมก็หวังว่าพวกเขาจะรีบเร่งฟอร์มกลับมาให้ได้รวดเร็วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้อาร์เซนอลที่อยู่อันดับที่ 4 ก็เร่งจี้ตามแต้มมาแล้วครับผมห่างกันเพียงแค่ 6 แต้มนะครับผม แล้วก็หวังว่าทั้ง2คนนะครับผมจะบรรลุเป้าหมายสูงสุดในการจบฤดูกาลนี้ได้ ตามที่พวกเขาหวังทั้งคู่เลยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลยนะครับผมสำหรับ ตำนานนักเตะที่ผมรักมากที่สุดคนหนึ่งกับ โค้ชที่ผมรักมากที่สุดณปัจจุบันคนนี้นะครับผม ก็แล้วก็ท้ายคลิปนะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นรูปสุด Exclusive ให้นะครับผมรูปที่ผมถ่ายกับ Frank Lampard นะครับผมตำนานนักเตะที่รักมากที่สุดนะครับผมแค่นี้ชีวิตผมก็ฟินแล้วครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม P แล้วก็ V ด้วยนะครับผมคลิปหน้าเราจะพาไป Match Day ที่ไหนหรือว่าพาไป stadium tour ที่ไหนก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับผมวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย